เอ๊ะไอ้ห่าอัดดิเหี้ย สวัสดีครับ ผมแม็กแคนดานะครับผม แล้วก็จะมีนักพากย์วันนี้จะมาเจอกับ จะมาดูคู่ดวลศึกเดือดนะครับผมของหมูบินฆ่าตัวตายดิเอาตายเป็นเหรอ
อ้าวเหรอก็ต้องฆ่าตัวตายได้เหรอได้
เออ นักพากย์ก็ฆ่าตัวตายดิ
โมโมอังไกโพน
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมจะมาพากย์คนเถื่อนห้าวเจอกับคนเถื่อน คนเถื่อนนานนะครับแล้วตอนนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับแล้วครับ
ได้เปิดกันอย่างดูเดือดครับเอายังไงครับ
ขึ้นบนแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ
เลือดเหลือเท่าไหร่ห้าว
นั่นอะไรวะ ทำอะไรวะ
เลือดเหลือ6นะครับห้าวเลือดเหลือ6นะแล้ว ผมไม่ได้มาพากย์คนนะครับวันนี้ผมมีหมูบินกับแกงแก่มาพากย์ด้วยครับดีดิสวัสดีดิ
อ้าวไม่ตายใช่ไหม
สวัสดี
ช็อต ไม่ตายอ่ะ
นิ่ง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าออกไปอยู่นั่นแหละอยู่ข้างในแหละ ไอ้เฮาไอ้โนภาคนี้โนเร็ว
ผมวินแม่งรั่ว
อย่าออกไปบอกอย่าออกไป
สึกเดือด มันนี่ไงก็
กลับฐาน
ไม่ไงเรา
กลับฐานเลย
มาพากไงจะได้ดูไงว่าใครอยู่ตรงไหนยิงมันครับ ยิงไปแล้วครับตอนนี้ ฝ่ายสีน้ำเงินจะทำอย่างไร
ใครอ่ะ พูดดิ
จะเพิ่งหัวแตกอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ นีเวีย
ไม่ต้องถือปืนเนี่ย
ไอโนพานี้โนพานี้ไปอยู่ในบ้านไปไม่ต้องดูเดี๋ยวพาเอง เดี๋ยวพาเองเดี๋ยวพาเอง
โอ้โหเด้อ
เอาละครับตอนนี้ฝ่ายสีน้ำเงินหายไปไหนฝ่ายสีแดงกำลังรออยู่ที่ฐาน เอาละครับตอนนี้ตอนสีน้ำเงินหายไปไหนฝ่ายสีน้ำเงินหายไปไหน ฝ่ายสีน้ำเงิน ไหนฝ่ายสีน้ำเงินอยู่ไหน
ยิงอยู่งูนแล้ว
เฮ้ยใหม่เดี๋ยวคนอยู่เลย
ปาระเบิดแล้วครับปาระเบิดแล้วครับอย่ายิงกู
เอา
ไม่เกี่ยว ยังไงก็ต้องตายอยู่ดีนี่หว่า ครับตอนนี้
ยิงมันนี่
ยิงถังแล้วครับหลบกำลังหลบที่หลังอิฐมาแล้วครับไปแล้วครับกำลังเดินไปแล้วครับ
โอ้นี่บอกกันขนาดนี้เลยวะ
นี่ใครจะชนะมาดูกัน
ไอ้ยิงกรรมการให้ตายไหม
โอ้ยเหี้ย โอ้ ไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
ยิงกูสิครับ
ผมฟังเสียงไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอ๊ะ
เดินไปเดี๋ยวหมูบินแม่งเดินเหี้ย เดี๋ยวหมูบินแม่งเดินไปทางนู้นไอ้เหี้ยงงเลยสัตว์จับเสียงไม่ได้เลย
โทษมันเกิดความผิดพลาดมันเกิดความผิดพลาด
หมูเดี๋ยวรอฆ่าตัวตาย
อือหือ
รอหายกระพริบก่อนรอหายกระพริบ
บัมบัม
ฆ่า
บัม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 
มาหมูบินพากเลยแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ฝ่ายสีแดงกำลังรออยู่ข้างบนนี่ฝ่ายสีน้ำเงินอยู่ตรงไหน
เอาไอ้เหี้ยอย่าบอกขนาดนั้น
ฝ่ายสีน้ำเงิน
อย่าบอกขนาดนั้นเดี๋ยวเขารู้กัน
แล้วจะพักยังไงวะ
ก็พักแบบตอนนี้นะคะกำลังดูเชิงกันอยู่อะไร อย่างเงี้ย
เอาละครับกระโดดแล้วครับกระโดดแล้วค่ะ
แบบว่าดูเชิงอยู่ นั่นแหละ
หัวแตกไปแล้วครับ
เอ้ย ใครแตก
แดงเอ้ยน้ำเงินเออน้ำเงินแตก
อ่านชื่อดิอ่านชื่อดิ
อ่านชื่อกาแล็กซี่ กาแล็กซี่น้อยซอยใจ
พวก กาแล็กแตกแล้วครับอย่างนี้
มาตายฉันเลยเนี่ย
พักแล้วหมูพักไป
เอาละครับตอนนี้ดันกำลังคว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้วครับตอนนี้กำลังยิงแล้วครับ
หมูพักหมูดันนะ
ตายตั้งนานแล้ว
ตายวะ หวานชื่อไม่ทันน่ะ อะไรกันเนี่ย ไม่ต้องขำไม่ต้องขำผู้แข่งขันห้ามขำห้ามมีอารมณ์ร่วม
อ๋อ
ล้อเล่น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 
ครับครับ ครับครับ
ผมไม่มีแรงเล่นเลยเนี่ยกูขำคนเดียวอ่ะ
ไม่อยากให้เครียดไงเออเอาละครับตอนนี้กำลังย่องไปแล้วครับตอนนี้ฝ่ายสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนฝ่ายน้ำเงินกำลังยิงเสา
เอาพักพักพัก
บอมบอม
โอ้ยจริงครับ
ฝ่ายสีน้ำเงินแตกไปอีกแล้ว กาแล็กซี่น้อย
กาแล็กซี่น้อย
แป๊บนึงได้ แป๊บนึงมาทางท้องอ่ะเงียบแป๊บนึงได้ไหม
โอ้ยมันได้ภาคเลยครับปวดแล้ว
จนจะจบแล้วเย็นโนยังไม่พากเลย เอาพัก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 
บอกเงียบแป๊บนึง แล้วเงียบให้เขาตายเลย
โอ้
ภาคดิ
ยกูเห็น
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เย่เอาภาคดิตอนนี้นะฮะห้าวนะฮะเก็บนำแล้วนะอีกหนึ่งหัวนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-3นะครับผม เอาแล้วนะครับตอนนี้
ทำไม อ่ะ
หมูบินอยากจะเอาปืนไปยิงแต่หมูบินทำไม่ได้
เอาละครับเอาหมูภาคต่อ
เขาบอกให้เงียบแป๊บนึง
ภาคไปดิภาคก็ภาคไปดิอย่ายุ่ง
เจ็บแล้วครับเจ็บแล้วแล้วอันนี้ ถ้าตายโคตรฮาเลย ถ้าตายไม่โคตรฮาเลย
เอาละครับตอนนี้สกอร์ของ
เอาละครับกาแล็กซี่ กาแล็กซี่สามารถทวงคืนบัลลังก์คืนได้หรือไม่ ตอนนี้4-3กาแล็กซี่จะสามารถทวงบัลลังก์คืนได้หรือไม่
<laughs> หนังเรื่องอะไรครับนี่หนังเรื่องอะไรครับส่งมาลังสินะครับหนังเรื่องอะไร
นันน้อยกับกาแล็กซี่
<laughs>
ไม่เอาไม่พอ
โอ้โหตอนนี้กาแล็กซี่ทวงคืนแล้วนะครับผม
เอาแล้วครับ
ตอนสกอร์อยู่ที่4-4นะครับโอ้โหคุณห้าว
4-4 แล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าตอนนี้เป็นศึกตัดสินใครจะชนะ
คุณเข้ามาแล้วครับ ตาสุดท้ายครับเราจะเงียบเสียงพักทั้งครับ
เงียบอะไรยังมีลมมาอีกเลย
มาทำไมวะ
มาทำไมวะ
เดี๋ยวเงียบ
เอาละครับ แมตช์สุดท้ายของกาแล็กซี่ห้าวกับนานนะครับผม มีเบียร์นานนะครับผม ใครจะเป็นเถื่อนที่สุดหนึ่งของแคนนะครับ เรามาชิงกันในแมตช์นี้นะครับแล้วตอนนี้นะครับ โกงครับ
ทำผ้า ทำผ้า
ครับผมห้ามพลาดครับสู้ๆครับ แล้วตอนนี้แอะครับผีหลอก
หัวแข้งหัวไฟอ่ะ ยิง
จะหาก็เจอว่า
ผมบินขับไปดูเขาไป
จ๊ะเอ๋
Red team win.